สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับก็มาส่งเครื่องสีข้าวกับลูกค้าครับผมคุณพ่อนะครับคุณพ่อบัวนะครับผมก็แนะนำลูกค้าช่างโต้งนะครับผมคือใส่งานกับช่างโต้งมานะครับไซส์ดีจึงบอกต่อนะครับบริการดีจึงเกิดการซื้อเพิ่มนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับซุปเปอร์เทอร์โบคู่นะครับ บดลำละเอียดออกมารอบเดียวนะครับผม นะครับนี่สีเขาอันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับผมข้าวเจ้ามะลิแช่น้ำนะครับช่วงน้ำท่วมนะครับผมอาจจะมีเม็ดขึ้นล่านะครับผม นี่นะครับ เม็ดเขามันขึ้นล่านะครับมันมันแช่น้ำ นะครับผม ตัวนี้นะครับก็สามารถสีได้ครับผม แยกเข่าที่หนึ่งเข่าที่สองปลายเข่านะครับผม บดห้ามละเอียดออกมารอบเดียวเลยนะครับผม นี่นะครับผมเอาถือตรงนี้ครับโอเค นะครับมาเบิ่งห้ามก่อนนะครับผม โอ้ยมุนป่านห้ำครับพี่น้อง สวรรค์ห้ำดิ นะครับผม มุนป่านห้ำนะครับผม นะครับผมเนี่ย นะครับ สาธิตจริงรีวิวจริงนะครับผมตรงปกบ่จกตาครับผม